สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงโง่ Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ ไปค่ะเราไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ กับการอ่านชีวิตผ่านไพ่ทาโร่ของชาวราศีตุลที่เกิดในระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน กับชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 ว่าชีวิตในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างบอกเลยว่ามีครบทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักและสุขภาพที่สำคัญนะคะ อาจารย์มดบอกเสมอในทุกคลิปว่าการอ่านไพ่เนี้ยเป็นการอ่านการดูแบบมุมกว้างนะคะ ไม่ได้เป็นดวงหรือเป็นชีวิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จึงอาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด และอาจจะไม่สามารถถูกใจทุกคนได้ เหมือนมาปรึกษาอ่านไพ่แบบส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอให้ฟังกันเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นพลังบวกดีๆ และก็เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตให้กับตัวเองกันนะ อะไรที่มีประโยชน์ก็นำเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ในด้านของการงานกันก่อนนะคะสำหรับพนักงานบริษัททั่วไป ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าต้องจัดสรรเวลาการทำงาน สถานการณ์งานเนี่ยจะมีอุปสรรคปัญหาในการทำงานเข้ามา จะรู้สึกเบื่อเซ็งค่ะให้กับการทำงานในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ จากการที่คุณต้องคอยช่วยเหลือมากกว่าที่จะได้รับการช่วยเหลือ ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้คุณจะต้องใช้ความสามารถที่คุณมีอย่างเต็มที่ มีอะไรนะคะงัดมาให้หมดค่ะ เพื่อคอยควบคุมการทำงานเนี่ยที่ได้รับมาให้อยู่ภายใต้การดูแลการจัดการของคุณให้ได้ แล้วการทำงานในช่วงนี้ก็จะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดี และสิ่งที่ต้องระวังก็คือการคิดลบ การติดอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ ทำแล้วมันไม่ส่งผลดีกับตัวเอง ตรงนี้จะทำให้งานเนี่ยเกิดความล้มเหลว ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็อย่าพยายามบั่นทอนตัวเองจนทำให้ตัวเองอ่อนแอ ด้วยการคิดลบนะ พยายามคิดบวกให้กับการทำงานไว้มากๆ ไม่ว่างานจะยากแค่ไหนก็ตาม ให้คิดว่าคุณสามารถทำสำเร็จได้ ด้วยพลังแห่งการคิดบวก พลังแห่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการลงมือทำอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อมาพัฒนาศักยภาพการทำงานของตัวเองอยู่เสมอ คุณก็จะสามารถบรรลุตามเป้าหมายอย่างที่ตั้งใจไว้ได้นะคะ โอกาสที่การทำงานจะล้มเหลวในช่วงนี้ก็จะไม่มีเข้ามานะ ส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้จะรู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำธุรกิจค่ะ จะเจอหุ้นส่วนแล้วก็ partner ที่ดีเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี สถานการณ์การทำธุรกิจเป็นช่วงที่จะมีการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่ยอดขายดูจะยังไม่ดีพอที่จะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจได้ อาจารย์แนะนำว่าคุณเนี่ยจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ต้องไม่กลัวไม่กังวลกับสิ่งรอบตัว เช่นคำนินทาคำพูดเชิงลบคำวิจารณ์ต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ พยายามฟังแล้วก็เลือกนำเอาสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยมาปรับใช้มาพัฒนาธุรกิจของเราให้มันดีขึ้น ทำธุรกิจด้วยการอยู่กับความจริงนะคะ ว่าอะไรอะไรเนี่ยก็ไม่ยั่งยืน ถ้ายังกังวลหรือว่าติดอยู่กับสิ่งเดิมๆแบบเดิมๆนะคะ สิ่งใหม่ๆก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเดินหน้าต่อไปกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาธุรกิจเนี่ยให้มันมีความน่าสนใจ มีความแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ เท่านี้เนี่ยก็จะทำให้ยอดขายมีมากขึ้นกว่าเดิมได้ ต่อมาในด้านของการเงินกันบ้างนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าต้องพยายามใช้จ่ายให้พอ เพื่อประคับประคองการเงินช่วงนี้ไปให้ได้ การเงินมีความคล่องมืออยู่ ถ้าคอยควบคุมการใช้จ่ายอยู่เสมอนะ สถานการณ์การเงินเป็นช่วงที่จะหาเงินมาได้นั้นไม่ง่ายค่ะ คุณต้องขยันค่ะช่วงนี้ต้องมีการวางแผนการเงิน แล้วก็เตรียมความพร้อมทางการเงินอยู่เสมอ ช่วงนี้จะหมดเงินไปมากสุดค่ะให้กับการทำความตั้งใจหรือเป้าหมายที่มีของตัวเองให้สำเร็จ ในช่วงนี้การไม่ท้อแท้นะคะ ให้กับปัญหาทางการเงิน พยายามอดทนค่ะ เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปให้ได้ ก็จะทำให้การเงินคุณมั่นคงขึ้นไม่มีปัญหาการเงินให้ติดขัดนะคะในด้านของความรักกันบ้างสำหรับคนโสด เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบตัวทำให้มีโอกาสว่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้กับชาวราศีตุลแต่ความพร้อมทางด้านความรู้สึกแล้วก็จิตใจของชาวราศีตุลช่วงนี้ดูจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาง่ายๆ หรือจะสละโสดได้ง่ายๆ สถานการณ์ความรักก็ดูจะเป็นเดือนที่ยังต้องอยู่แบบโสดๆต่อไป เพราะคุณเนี่ยยังไม่เจอเป้าหมายที่คุณต้องการ หรือคนที่ใช่สำหรับคุณอาจารย์แนะนำว่าการเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ที่เข้ามา แล้วค่อยๆใช้เวลานะคะ ดูใจลองคบลองพูดคุย ก็จะทำให้คุณมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจได้ในช่วงนี้นะ ส่วนคนมีคู่มีคนคบหาดูใจอยู่สถานะชัดเจน ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกอึดอัดกับความรักจากการที่ต้องคอยอยู่ในขอบเขตของความรัก ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังว่าจะมีเรื่องของบุคคลที่3หรือว่ามือที่3เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักไม่ดีทำให้คุณต้องรู้สึกแย่ไม่สบายใจอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้หากรู้สึกไม่ดีเนี่ยก็อย่าเก็บค่ะ ต้องพูดคุยเคลียร์ปัญหากันให้เข้าใจนะ อะไรที่พอจะสามารถปรับให้คนรักได้ก็ให้ปรับเพื่อความรักที่จะยังอยู่ร่วมกันต่อไปได้ และต้องคอยควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ อย่าไปร้อนรนอย่าไปทุกข์อย่าไปสนใจให้ค่ากับสิ่งเร้ารอบตัวค่ะ นิ่งได้ก็ควรนิ่งนะคะ ช่วงนี้แล้วให้หันมาโฟกัสที่การคอยดูแลเอาใจใส่คนรักให้มากขึ้นนะ คอยหาเวลาว่างมองหากิจกรรมที่ชอบทำร่วมกันบ้างอะไรบ้าง เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องดูแลให้ความใส่ใจสนใจคนรักให้มากๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้แล้วความสัมพันธ์ที่แย่ๆก็จะดีขึ้นได้ ส่วนในด้านของสุขภาพโดยรวมอาจารย์มองว่าแข็งแรงดีค่ะ